ก็ ก็ ก็ต้องดูผลงานท่านต่อไปครับ
ตอนนี้เขาได้เลื่อนเป็นไม่ใช่ท่านรองแล้วนะ <laughs> เป็นผบตรแล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็ ก็ดีใจกับท่านครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าทาง อ่า ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิด ทำดีแล้วคน คนเขาก็ต้องให้โอกาสอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
ลุงพลรู้สึกยังไงบ้างครับที่พี่ปั๊ดเนี่ยซึ่งทำหน้าที่เป็นหัวหลักในการคลี่คลายคดีน้องชมพู่แล้วตอนนี้ได้ขึ้นเลื่อนขั้นไปเป็นผบแปลว่าการส่งทีมมาการส่งทีมมาคลี่คลายคดีนี้อาจจะมีมากขึ้น
ครับ ก็ ก็ดีใจครับ ดีใจมากๆด้วยที่ทางว่าที่ผบตรคนใหม่ที่จะ
อืม
ส่ง
อืม
ปราบเนาะ มือปราบต่างๆเข้ามาช่วยคลี่คลายคดีน้องชมพู่ครับ
อ่า ยิ่งเร็วก็ยิ่งดีใช่ไหมครับ
ครับ ทุกอย่างต้อง ต้องเป็นไปตามกระบวนการ ก็คือใครทำผิดก็ต้องได้รับความผิด ต้องได้รับผิด
ในตัวของลุงพลมีอะไรอยากจะบอกกับผบคนใหม่บ้างไหมฮะ
ก็
ว่าทำคดีตรงไปตรงมาหรือว่าอะไรยังไง
ก็อยากจะให้ท่าน อ่า ทำงานเพื่อประเทศชาติ และก็ประชาชน
ครับ
ทุกคนครับ
อืม
ทำงานแบบซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา
ครับ
ทำให้ไม่ว่าจะเป็นคดีไหนก็แล้วแต่ครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านตลอดไปครับ
ตอนนี้ยังเป็นห่วงไหมครับว่าตัวเองอาจจะยังไม่พ้นข้อครหาแล้วผบคนใหม่มาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก็เท่าที่ดูทุกวันนี้ก็ ถ้ายังไม่มีการแถลงก็ยังคงเป็น อ่า หนึ่งในผู้ ผู้ต้องสงสัยในสายตาของผมอยู่ครับ ก็ต้องรอวันที่จะมีการแถลงการณ์ครับ
รอคุณลุงพลรอวันนั้นที่วันที่ตัวเองจะพ้นทุกอย่างเป็นผู้บริสุทธิ์ได้
ก็ ก็ทุกคนครับ
อืม
ทุกคนที่ เอ่อ ตกเป็นผู้ต้องสงสัย ก็ต้อง ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อืมครับเมื่อวานนี้ถามเพิ่มเติมนิดนึงครับเมื่อวานนี้มีการโต้ไปโต้กันมากับคุณนิรจังไปแล้วด้วยเห็นคุณนิรจังก็ออกมาบอกว่าอุ้ยฉันไม่นู่นไม่นี่ลุงลุงพลยังยืนยันคำเดิมว่ายังไม่ไม่ให้ค่ายังไม่ไม่ได้มองว่าเขามา
ก็ ก็ถ้าเกิดว่าคุณแย่จังบอกว่า อ่า
ครับ
จินตลามาเกาะกระแสคุณแย่จังก็ไม่ควรออกมา
ครับ
ไลฟ์อะไรก็ได้ครับไปไลฟ์
อืม ครับ
ในที่อื่นก็ได้
เขาชื่อลีลาจังครับลุงพลครับ
อ๋อ ลีน่าจังใช่ไหม
ครับ
ครับ
เออ
ดีจัง
ก็ตามนั้นก็คือเราไม่ได้เก็บไปคิดว่าอุ้ยเขามาอะไรเราไม่ได้โกรธเขาใช่ไหมโกรธไหม
จังเลย ไม่ได้โกรธครับ ไม่ได้โกรธถ้า
อืม
ถ้าผมรู้ว่า อ่า คุณลีน่าจังมี อ่า มีคำพูดคำจาแบบนี้ มันก็เป็นเรื่องปกติครับ
อืมก็ปล่อยเขาไป
ก็ปล่อยครับ ก็ปล่อยวาง นี่เคยบอกว่าปล่อยวาง
อืม
ถ้าเจออะไรดีผมก็เก็บ
ครับ
เก็บมาเป็นกำลังใจ อันไหนที่ไม่ดีผมก็ไม่เอาทำตาม
ถามในกรณีเมื่อวานนี้ที่มีการปล่อย เอ็ม วี Official ตัวหนึ่งมาซึ่งเป็นลุงพลเต้นเต่างอย
ครับ
ยอดดูเนี่ยมันมันทะลุเหมือนเป็นคู่แข่งของรู้จักวงดนตรีแบ็คพิงค์ไหมฮะ วง
แบ็คแบ็คพิงก็ได้ยินอยู่เนาะ
แบ็คพิงค์เนี่ยก็ขึ้นละอ่าเป็นขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง
เทรนเกาหลีเนาะ
ครับ
อันนี้นี่เทียบเท่าเลยนะฮะรู้สึกยังไงบ้างครับคนดูเป็นล้านในวันเดียวกันวันเดียวเลยฮะ
ที่ว่า ก็ดีใจกับผลงานพี่จินตหรา พูนลาภนะครับ เพราะว่าเป็นเพลงเต่างอยนี่ก็ดังมานานเลยแหละแล้วก็เป็นแทบจะบอกว่าเป็นเพลงอมตะก็ได้ครับ
อืม อืม ไม่คิดว่าส่วนหนึ่งที่ ทำให้ popular ขนาดนี้เป็นเพราะว่าเราด้วยไหมฮะ
ไม่ไม่น่าไม่น่าจะเกี่ยวมากเนาะเพราะว่าผมว่าก็
อืม
น่าจะเป็นที่ผลงานของพี่จินเขาโด่งดังอยู่แล้วครับ
อืม อันนี้ขอขำๆนิดนึงนะฮะเห็นมีท่าเต่างอยด้วยทำท่าโชว์หน่อยได้ไหม
ก็ถ้าเต่างอย
ตอนนั้นท่ายังไงนะเมื่อกี้
ก็ก็ท่าดึงเข้ามาอย่างนี้ประมาณนี้แหละครับ
เต่างอยเต่าก็จะดึงมา
อ่ามันจะเป็นเอกลักษณ์ครับใช่ใช่ก็ดูดูตามคลิปครับ
กลายเป็นว่า หลายคนนี่แคปมาเต้นยากไหมครับเต่างอยนี่
ก็ต้องฝึกครับต้องฝึกเนาะ
เออ เออ
ต้องฝึกจังหวะด้วย
ลุงพลพลิ้วเลย
ทำเต่างอยให้ดูให้กล้องดูอีกรอบ
มันก็ประเภทว่าดึงเข้ามาอย่างนี้เนาะแต่ว่าผมไม่รู้ว่าช่วงล่างเขาทำยังไงแต่
เออ เออ
แต่ก็พยายามที่จะฝึกฝึกให้มันได้ได้
อืม
feel ตรงนั้น
บางคนเขาบอกว่าทำไมลุงทำอยู่คนเดียวแล้วทำไม่ลุงทำแล้วมันหล่ออยู่คนเดียว
มันมีคนเดียวครับที่อยู่ใน เอ็ม วี
อ๋อ
พอพอไปที่ที่สองก็จะมี
เออ
ทางผู้จัดการเข้ามาแจมด้วยซึ่งเราไม่มีโปรดิวเซอร์
เออ ครับอืม
ก็เลยเข้ามาร่วมด้วย
อืมครับอ่ะถามสุดท้ายแล้วครับวันนี้เยอะกว่าทุกวันไหมครับบรรยากาศด้านหลัง
ก็วันนี้เยอะครับวันนี้มาเยอะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็มาเยอะ
อืม อืมขอบคุณพวกเขา ที่ยังให้กำลังใจอยู่ในวันนี้
ก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจที่บ้านนะครับ
ครับ
แม้กระทั่งคนที่โทรศัพท์เข้ามาหาที่
อืม
ที่เครื่องของผมก็ ขอบพระคุณมากๆครับที่ยังให้กำลังใจครอบครัวเรา
โอเค
เดี๋ยว insert ตอนคุยเดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ
มันทำไม่ถูกมันทำไม่ถูก เนี่ยแต่ก็ทำเข้ามาเหมือนกับว่า
มาดูท่าเต่างอยลุงพลกันนะครับ
เต่างอย
เอออ่ะ
เต่างอย
เต่างอยอ่ะแต่ว่า ข้างล่างเรายังไม่รู้ว่าเขาทำยังไงไง
แต่แต่ใน เอ็ม วี เนี่ยที่อย่างนี้ดึงยังไงนะขอดูหน่อย
ครับก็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 ดึงก็ดึงมือเข้ามามันก็เต่างอยมันพญาเต่าพญาเต่า
อ่า
แล้วลุงพลเวลามองกล้องเนี่ยมองเต่างอย
ก็เขาให้เขาบอกให้มองไปที่กล้องนะ
อ่ะ
เขาบอกให้มองที่กล้องก็ต้องมองที่กล้องอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเรา
เออ
ทำสายตาไปที่กล้อง
อืม
เอ๊
นี่ขนาดไม่เป็นนะเนี่ย
เขาบอกมา
อ๋อถ่ายอยู่นานไหมพี่ลุงพลกี่เทค
เทคเดียวเลยครับ
เทคเดียวผ่านเลย
โอ้เทคเดียว
ถ่ายถ่ายถ่ายไปก็เขาก็ไปนี่เอง
ครับ อืมเรียบร้อยไหมพี่โอเคขอบคุณครับ
ครับ
ครับผมครับนี่ก็เป็นความในใจของลุงพลนะครับ
ครับ
ครับผมครับ
นี่ให้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ลุงพลถ่ายรูปกับ เอฟ ซี นะครับ เจ้าหน้าที่ของไทยรัฐทีวีนะครับ ไทยรัฐครับ
ป้าแตนไปไหนอ่ะ
ตั้งแต่ลงไปกินข้าวเที่ยงก็ไปธุระ
นะครับ ไลฟ์สดปะ บรรยากาศยูทูบเบอร์นะครับ
โอเคขอบคุณครับ
พูดกินมา
มันก็หาหากินเหมือนกันเลย
วัด
หาว่าเราหากิน
วันวันหมอปลาเนี่ยลงไปแล้วสามคลิป
ครับผมครับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวรอชมคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไม่มีใครอยู่